มันใหญ่มากแล้วมองไม่เห็นเห็ดได้ยังไงอะทุกคน ไม่เข้าใจโอ้ยแบบสวยอะเห็นป่ะคะโอ้ยอร่อยมากๆเลยนะเนี่ยอวบๆค่ะ ดอกใหญ่แล้วก็ขายาว นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเอากลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยดอกใหญ่สวยหน่อยนะ นะคะดูฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งไม่เห็นทุกคน ดูดอกเบอเร่อบาร่าทุกคน ดูดูดูไม่เข้าใจ เมื่อกี้เข้ามาตรงนี้เลย ให้ดูคนละริมทาง ดูดูดูนี่ค่ะ ดูค่ะ ดูดูดูนู่นฝรั่งตาถั่ว
Talk too much.
ฝรั่งฝรั่งหรั่งพาไปสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ที่พาทุกคนเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะพาเข้าป่าหลังเลิกงานนะคะนี่ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2โมง30นาทีนะคะ เป็นเวลาของประเทศสวีเดนนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Headache.
เห็ดเห็ดไปกันเลยจ้า เจอแล้วค่ะทุกคนที่เจอเนี่ยค่ะทุกคนเจอแล้วหนึ่งดอกนะคะ ก็คือทิปมองบนรถเนาะทิปมองลงมาเห็นเหลืองๆ <laughs> ตาดีไหมทุกคนดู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 หนึ่งดอก ดูค่ะ <laughs> ประเดิม ดอกแรกค่ะ มีอีกไหมทำไมมันมีดอกเดียวเป็นไปได้ไงดอกเดียว ไปค่ะเนี่ยค่ะ ไปต่อจ้าทุกคนไปนี่พี่หลังได้3ดอก <laughs> ส่วนมากเห็ดเขาจะชอบออกตามริมถนนแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราลองดูตามริมถนนก่อนนะคะ ถ้ามีเดี๋ยวพาเข้าไปในป่าค่ะ ทุกคนเดี๋ยวทิปให้ดูค่ะ ตาฝรั่งกับตาคนไทย <laughs> ฝรั่ง นี่รอยของแฟนทิปเก็บไปนะคะ เขาไม่เอาดอกเล็กเนาะ แต่ว่าเขาไม่เห็นตรงนี้ค่ะทุกคน ดู ตาแฟนที่แบบ มองไม่เจอเห็ดนะทุกคน อันนี้ใหญ่มากนะทุกคน แต่มองไม่เห็นดอกใหญ่มาก มองไม่เห็นเห็ด ไม่เข้าใจ <laughs> ทิปไม่เข้าใจจริงๆเลยทุกคน ดู มันใหญ่มากแล้วมองไม่เห็นเห็ดได้ยังไงอะทุกคน ไม่เข้าใจ โอ้ยแบบสวยอะเห็นป่ะคะ โอ้ยอย่างสวยทุกคน สวยมาก แล้วไม่ใช่ตรงแค่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้อีกค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม แล้วไม่ใช่ตรงนั้นอีก ที่นี่อีกค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันอะทำไมแฟนมองไม่เห็นไม่เข้าใจ <laughs> ดอกใหญ่โหยมาค่ะ เริ่มเก็บกันเลยค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวทิพเอาตรงนี้ออกทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวค่อยปิดรูเขาเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยดูแบบสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราเริ่มเก็บกันเลยค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ ดูให้ดูความสวยอุ้ยดอกนี้ สวยงามมากๆค่ะเดี๋ยวดูอันนี้นะคะ อลังการงานสร้าง สวยมากๆ นี่ ดอกใหญ่นะคะ เห็นไหม เมื่อกี้พี่หลังเจอค่ะ เนี่ย ดอกใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ก็สวยค่ะ สามอันติดกันนะคะ สามอันติดกันเห็นไหม สวยมากค่ะอันนี้นี่ค่ะ นี่ไม่เอาค่ะยาวไหมนี่ค่ะ ถ้าได้แบบนี้สักเยอะๆนะคะโอ้อร่อยมากๆเลยนะเนี่ยอวบๆค่ะ นี่ค่ะ อวบขาใหญ่ๆ เดี๋ยวปิดรูค่ะ ปิดรูไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ปิดรูไว้ เดี๋ยวหาหญ้ามาปิดก่อน ทุกคน หญ้าปิดตรงนี้ ปิดไว้ค่ะ เผื่อมาเก็บอีกนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ อุ้ยทุกคน ทุกคน เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน อยู่ริมถนนนะคะ คือมันมีความชื้นนิดหน่อยเนาะ เห็ดมันก็อยากจะขึ้นนะเนาะทุกคน ดูค่ะ เห็ดก็อยากจะขึ้น ฝนมันก็ไม่ตกอะค่ะทุกคน ป่าเนี้ย ที่พามาป่าเยอตบอยนะคะ โกเทนเบิร์กนะคะทุกคน นี่อีกที่หนึ่งค่ะทุกคน ดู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  อุ้ย ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ เห็นไหม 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 ดอกใหญ่ค่ะ ตรงนี้ ใหญ่นิดหน่อยเนาะ นี่อีก นี่อีกค่ะ นี่อีก นี่ เอาดอกนี้ก่อน นี่ค่ะ แต่ดอก อุ้ย ตรงนี้อีกคน ทุกคน ทุกคน อุ้ย ตรงนี้อีก ทุกคน อุ้ย ทิพย์เกือบเหยียบเนี่ย ทิพย์ไม่เห็น อุ้ย นี่ก็ดอกใหญ่ อุ้ย เมื่อกี้ที่มองไม่เห็นนะคะ เนี่ย อุ้ย ตรงนี้อีก ทุกคน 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 นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็มองไม่เห็นตรงนี้ เห็นไหม อุ้ย เขาอยู่ใต้หญ้า ทุกคน อยู่ใต้หญ้า มา เอาตรงนี้ค่ะ ทำไมเรามองไม่เห็นตรงนี้ เกือบเหยียบไปแล้วทุกคน เกือบจะเหยียบไปแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้ นี่ ดอกใหญ่อยู่นะคะ โอเคอยู่นะ อยู่ใต้รากไม้ นี่จ้า นี่ค่ะ ตรงนี้อีก นี่ค่ะ อุ้ย ทำไมทิพย์ไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้ ดอกใหญ่แล้วก็ขาเอายาวอยู่นะคะ นี่อีก ทุกคน ดูดูดู มันอยู่ใต้หญ้าทุกคน มองไม่เห็น อุ้ย ดอกใหญ่แล้วก็ขายาว นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเอากลุ่มนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ดอกใหญ่นะคะทุกคน เนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่ๆ ตรงนี้ ใหญ่แล้วขายาว เห็นไหมคะ เห็นไหม ใหญ่แล้วก็ขายาวด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ดอกใหญ่อยู่นะคะ โอเคเลย ได้เห็ดดอกใหญ่กับเขาบ้างนะคะ <laughs> บ้านเราได้ดอกเห็ดดอกใหญ่กับเขาบ้างนะคะ ได้เก็บแต่ดอกเล็ก <laughs> ฝนยังไม่มาค่ะ แห้งแล้ง <laughs> นี่ค่ะ ดูเห็นไหมคะ มันแห้งมันจะตายอยู่แล้วค่ะ มันแห้ง ฝนมันไม่มา น้ำไม่มานะคะ อุ๊ยทุกคนทุกคน ทุกคน ดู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 ค่ะ ทุกคน ดู เมื่อกี้ที่มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเลยนะคะ เมื่อกี้ นี่สองดอกเนี้ยค่ะ ดอกใหญ่เหมือนกันค่ะ ดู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  เมื่อกี้ทิปมองไม่เห็น สามดอก อุ้ย นี่ค่ะ สวย ปิดปิดปิด มีอีกไหมมีอีกไหม อุ้ยมีอีกมีอีกทุกคนทุกคน โอ้ยเมื่อกี้ก็มองไม่เห็นอุ้ยมันยิ่งเปิดยิ่งเจออ่ะทุกคน มันยิ่งเปิดยิ่งเจอ เห็นไหมเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันยิ่งเปิดมันยิ่งเจอ อุ้ย นี่ เอาไง นี่ปล่อยไว้ค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม มันต้องตาดีจริงๆค่ะ มันซ่อนอยู่ใต้หญ้า ใต้หญ้านะคะ นี่ค่ะ กลุ่มเดียวกันนะคะ ดูดู เนี่ย เห็ดกลุ่มเดียวกันเลยค่ะ มา เอาตะกร้ามา นี่ค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่สวยหน่อยนะ นะคะ นี่ค่ะ โอ้นี่ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยว นี่ อู้ทุกคนดูดูดูฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งไม่เห็นทุกคน ดูดอกเบอเร่อเบร่าทุกคน ดูดูดูไม่เข้าใจ เมื่อกี้เข้ามาตรงนี้เลย ให้ดูคนละริมทาง ดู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 ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามองไม่เห็นทุกคนเอ้ย มาเก็บกันเลยค่ะ ดู ดอกเบ้อเร่อมองไม่เห็น นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูดูดูนู่นฝรั่งตาถั่ว
Talk too much.
ฝรั่ง ฝรั่งตาถั่วลัง ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลย มองไม่เห็น นี่อยากจะบอกว่าสวยมาก อุ้ยต้นไม้บังค่ะทุกคน อุ๊ยสวย อาจจะมีอีกนะคะ ใต้ต้นแบมองไม่เห็นเนาะเนี่ยค่ะ ดูดอกเบลเลอร์เบล่ามองไม่เห็น หลังของเรา เนี่ยค่ะ ทุกคนป่าเป็นแบบนี้นะคะแม่ยังไม่ได้เข้าป่าเลยค่ะ ทุกคนเก็บแค่ริมทางค่ะ แล้วก็พอแล้วค่ะเพราะว่า พี่หรั่งจะกลับบ้านแล้วค่ะ อยากกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำงานนะคะพรุ่งนี้เขาต้องทำงานที่จะอยู่นานไม่ได้นะคะ กลับบ้านไปพักผ่อนค่ะอันนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็ดที่ได้วันนี้นะคะ นี่ อันนี้สวยมากๆดูขาอวบ ค่ะก่อนอื่นทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย <laughs>